สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทยิดา โอสถานนท์ เป็นตัวแทนจากทีมที่ 24 จะมานำเสนอเรื่อง Project 3 World Organization Welfare Project บริษัทอีเกียประเทศไทยจำกัด ความเป็นมาขององค์กร อีเกียเริ่มต้นจากการเป็นบริษัทสั่งซื้อสินค้าทางไปรษณีย์เล็กๆ ในชนบทของประเทศสวีเดน แต่ปัจจุบันอีเกียได้กลายเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านระดับโลกที่มีราคาไม่แพง มอบให้ทั้งดีไซน์ที่สวยงามและความสะดวกสบายให้แก่ผู้คนทั่วโลก สินค้าหรือบริการขององค์กร โดยสินค้าของอีเกียก็จะมี 1. เฟอร์นิเจอร์ เช่นเฟอร์นิเจอร์สำหรับเกมเมอร์ โซฟา เฟอร์นิเจอร์จัดชุด เตียงนอน 2. ของตกแต่งบ้าน เช่น รูปภาพ กรอบรูป ต้นไม้ ดอกไม้ประดิษฐ์ 3. เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว อุปกรณ์ไฟฟ้า 4. เครื่องมือและอุปกรณ์ซ่อมบำรุง เช่น ระบบบานเลื่อน ปุ่มจับบานตู้ และ 5. One Home Smart เช่น ที่กรองอากาศอัจฉริยะ ไฟอัจฉริยะ ม่านไฟฟ้า เป็นต้นค่ะ บริการของอีเกียได้แก่ 1. บริการจัดส่งสินค้า Click and Collect 2. นโยบายเปลี่ยนคืนสินค้า 3. นโยบายผ่อนชำระสินค้า และโปรโมชั่นบัตรเครดิต 4. บริการออกแบบและตกแต่งภายใน 5. บริการประกอบเฟอร์นิเจอร์ และ 6. บริการหยิบสินค้าค่ะ ความสำเร็จที่โดดเด่นขององค์กร ความสำเร็จของอีเกียมาจากจุดแข็ง 3 ข้อด้วยกันคือ 1. Great Design สินค้าของอีเกียมีดีไซน์ที่ทันสมัย ไม่หวือหวา แต่สวยงาม 2. High Value เมื่อเทียบกับสินค้าการใช้งานแล้ว ของที่จำหน่ายในอีเกียล้วนแล้วแต่มีคุณค่าเหนือกว่าเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งภายในบ้านในระดับเดียวกัน และ 3. Affordable Price สิ่งที่อีเกียตอกย้ำมาตลอดคือ ใครๆก็ออกแบบสินค้าสวยๆได้ในราคาที่แพง แต่มีเพียงไม่กี่แบรนด์ที่สามารถออกแบบสินค้าให้สวยที่มีคุณค่าและสามารถหาซื้อได้อย่างง่ายดาย
การจัดสวัสดิการที่โดดเด่นขององค์กร ส่วนลดพนักงานอิเกีย พนักงานทุกคนเป็นลูกค้าคนสำคัญที่สุดของอิเกีย เราจึงมอบส่วนลด 15% สำหรับสินค้าเฟอร์นิเจอร์ ของแต่งบ้าน และอาหารที่จำหน่ายในสโตร์อิเกีย แก่พนักงานทุกคน ซึ่งพวกเขาจะใช้ส่วนลดนี้ได้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มงานกับเรา ของขวัญในเทศกาลต่างๆ เราร่วมฉลองโอกาสพิเศษต่างๆ ด้วยกัน และเตรียมของขวัญไว้มอบให้พนักงานของเรา ในวาระแห่งการเฉลิมฉลองต่างๆ ตลอดทั้งปี และยังมีของขวัญวันเกิด ของขวัญแต่งงาน และของขวัญรับบุตร ให้แก่พนักงานด้วย สำหรับพนักงานที่ร่วมงานกับเราเป็นเวลานาน อิเกียก็มีของขวัญที่จะมอบให้ในกิจกรรมมอบรางวัล Long Service Award การฝึกอบรมและความก้าวหน้าในอาชีพ เราส่งเสริมและให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของพนักงาน ด้วยการจัดโปรแกรมฝึกอบรมภายในสำหรับเพื่อพนักงานที่ต้องการพัฒนาตนเอง ไม่ว่าต้องการเป็นหัวหน้างาน เพิ่มพูนทักษะ หรือเสริมสร้างความรู้ในสายงานเฉพาะทาง พนักงานทุกคนจะได้ร่างแผนพัฒนาตนเองร่วมกับผู้จัดการ เพื่อตั้งเป้าหมายสำหรับการทำงานปีหน้าและในอนาคต
ถอดบทเรียนนำมาปรับใช้ในภาครัฐ จัดตั้งตลาดข้างๆสำนักงานภาครัฐ และเก็บค่าเช่าที่แม่ค้าถูกกว่าตลาดทั่วไป เพื่อให้เพิ่มรายได้แก่ประชาชนในท้องถิ่น และเป็นการประหยัดเวลาในการพักกลางวันของพนักงาน เงินที่ได้จากเก็บค่าที่จะนำมาซื้อของขวัญให้พนักงานในโอกาสพิเศษ สรุป อีเกียเริ่มต้นจากการเป็นบริษัทสั่งซื้อสินค้าทางไปรษณีย์เล็กๆ ในชนบทของประเทศสวีเดน แต่ปัจจุบัน อีเกียกลายเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านระดับโลกที่มีราคาไม่แพง มอบทั้งดีไซน์สวยงามและความสะดวกสบายให้แก่ผู้คนทั่วโลก มีเส้นสายที่ยาวไกลนับตั้งแต่เริ่มต้นอย่างเรียบง่าย แต่วิสัยทัศน์ของเรายังคงเหมือนเดิม คือการทำให้ชีวิตประจำวันของใครหลายคนดีขึ้น ความสำเร็จของอีเกียมาจากจุดแข็งคือ Great Design สินค้าอีเกียมีดีไซน์ที่ทันสมัย ไม่หวือหวา แต่สวยงาม High Value เมื่อเทียบสินค้ากับการใช้งานแล้ว ของที่จำหน่ายในอีเกียล้วนแล้วแต่มีคุณค่าที่เหนือกว่าเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านระดับเดียวกัน สิ่งที่อีเกียตอกย้ำมาตลอดก็คือ ใครๆก็ออกแบบสินค้าสวยๆในราคาแพงได้ แต่มีเพียงไม่กี่แบรนด์ที่สามารถออกแบบสินค้าให้สวยที่มีคุณค่าและสามารถหาซื้อได้อย่างง่ายดาย สิทธิประโยชน์สำหรับพนักงาน คือ ส่วนลดพนักงานอีเกีย วันลาคลอดสำหรับทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ของขวัญในเทศกาลต่างๆ เงินโบนัสประจำปี มุมพักผ่อนและห้องอาหารสำหรับพนักงาน การฝึกอบรมและความก้าวหน้าในอาชีพ พนักงานพาร์ทไทม์ไม่ทำงานมากเกินไป